ฤดูกาลของ Accord มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ราคากำลังน่าใช้และที่โตโต้คาร์มีให้คุณครบทุกรุ่นครับผมกับรุ่นนี้ตัวของ Accord 2.0 E-HEV EL Plus ครับ 859,000 บาท rate ผ่อนอยู่ 15,000 เท่านั้นมาชมกันในคลิปนี้ได้ มีอะไรแตกต่างจากตัวก่อนหน้ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ภายนอกยังไงและภายในยังไง ดูกันได้เลยครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยครับ หน้าตาก็จะมีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะแต่ที่มันเปลี่ยนไปก็คือในทรงนะครับในตัวของเนี่ยโลโก้จะมีตัวสีฟ้าเข้ามา ซึ่งโฉมก่อนหน้านี้จะไม่มีให้นะครับผมนี่จะมีเป็นสีฟ้ารอบๆ ใช่แค่นี้เลย <laughs> แค่นี้เลยครับที่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัดตัวโลโก้ไฮบริดออกไปเป็นคำว่า EHEV แทนในตัวด้านท้ายครับแล้วก็ส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟใสหมดแล้ว ไม่มีตัวสีฟ้าแทรกเข้ามาเหมือนในตัวของ 2.0 Hybrid แล้วก็คล้ายๆกับตัว Camry เหมือนกัน Camry ก็จะเป็นแบบไฟใสล้วนๆนะครับ ส่วนของหน้าตาอะไรต่างๆ กันชนหน้าทรงเดิมหมดนะครับ ผมตัดหมอกอะไรยังไงก็เหมือนของเดิมหมดเลยนะครับ ตัวล้อก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ผมลายนี้แต่ว่าให้คันนี้นะครับได้ยางตัวของมิชลินมาให้นะครับ Pilot Sport นะครับ สวยดูดีนะแม็กขอบ 18 เช่นเดิมนะครับ ผมกริบๆเลยคันนี้นะครับ แล้วก็ตัวของยางก็จะได้เป็นปี 2024 โอ้ใช้งานได้อีก ยาวๆ นานๆ สบายๆ ครับ สีขาวด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ นอกจากในตัวของภายนอกที่มีการปรับเปลี่ยนแล้ว ภายในนะครับสำหรับในตัวนี้ที่มีอะไรใส่มาให้หมดไปดูกันครับ อย่างแรกเลยเด่นสะดุดตาก็คือนี่ครับผมในตัวของสีเบาะนั่นเอง ใช่ครับผมสำหรับในตัวนี้เขาให้เบาะสีน้ำตาลมาแล้วปกติก็จะให้แต่ตัวท็อปใช่ไหมจัดมาให้เลยนะครับผมมาตั้งแต่ตัวเทอร์โบแล้วนะครับผมก็ได้เบาะแบบสไตล์ BM นะครับเบาะสไตล์รถยุโรปนะครับไปใช้งานเฮ้ยสวยดูดีนะเผื่อคนชอบแบบภายในสีน้ำตาลแต่ว่าไม่อยากได้ในตัวของซันรูฟนะครับผมก็เล่นในรุ่นนี้ได้เลยพวงมาลัยเดิมนะ สวยงามตัดเย็บ cutting ดีนะครับได้อะไรต่างๆ เรียงกันแบบไม่มีหลุดเลยนะครับเฮ้ยสวยนะในตัวนี้นะครับการจับอะไรก็ระบบเวลาที่จับแล้วมันรู้สึกว่าสัมผัสดีนะครับผมกับในพวงมาลัยนะครับผมหน้าจออะไรต่างๆ ใส่กริปนะสีสันดูสวยงามครับไฟต่างๆทำมาได้เด็ดดูสบายตาดีครับแล้วก็ wireless charge นี่ด้านในมีให้นะพวก insert อะไรที่ใส่มาต่างๆ ก็หรูหราครับหัวเกียร์ถุงเกียร์สภาพดีนะครับที่นั่งภายในก็ยังคงความกว้างนะครับผมแล้วก็เบาะก็ยังมีความเป็นทรงสปอร์ตนะนั่งง่ายนั่งสบายนะครับใครที่นั่งด้านหลังนอกจากได้กว้างแล้ว ยังได้ทัศนวิสัยที่โอเคขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าตัวของเบาะเขาก็เรียวขึ้นนะครับกระชับในตัวของศีรษะทำให้คนที่นั่งหลังเนี่ยมองเห็นด้านหน้ามองด้านข้าง มองอะไรได้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับการขับขี่เขาก็ดีนะสำหรับในตัวของ Accord ครับก็ได้ทั้งเรื่องของอัตราเร่งได้ feel ในเรื่องของความเป็นสปอร์ตนะใครที่เท้าหนักๆหน่อยนะครับชอบในรถที่มันตอบสนองนะครับต่อการกดของเราดีๆนี่ก็ต้อง Accord เลยนะครับผมได้ทั้งความสปอร์ตแล้วก็หรูหราในคันเดียวกันครับที่สำคัญประหยัดด้วยนะ สนใจพิมพ์สนใจด้านล่างได้เลยครับ หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-7777757 ที่โตออโต้คาร์ครับผมแนะนำติชมกันได้ด้านล่าง อยากให้พาไปชมรุ่นไหน หรืออยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ฤดูของ Accord แล้วครับ ชอบอยู่หาอยู่ไม่ควรพลาดอย่าช้าเลยครับผมแล้วจะเสียใจนะฮะ